เกิดวันเสาร์จึงเป็นบุคคลที่หนึ่งเลยนะครับ พูดน้อยมาก ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ไม่ชอบยุ่งกับเรื่องของชาวบ้าน ไม่ชอบยุ่งกับใคร และใครก็ห้ามมายุ่งกับเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่โดนล้ำเส้น คนวันเสาร์เป็นคนที่โกรธยากมาก แต่ถ้าได้โกรธได้อาฆาตแล้วเอาถึงตาย และถ้าได้กัดแล้วกัดไม่ปล่อยด้วย นี่คือคนวันเสาร์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้โฟกัสเรื่องงานของตัวเอง เขาจะโฟกัสได้ทีละเรื่อง ไม่ชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างจู้จี้จุกจิก แต่ทำอย่างเดียวอย่างดีที่สุด และละเอียดปราณีต เป็นคนที่ทำงานทำสิ่งใดแล้ว จะรู้ลึกในเรื่องนั้นเป็นอย่างดีมาก ๆ และที่สำคัญเป็นคนที่ไม่ชอบดุด่าว่าร้ายใคร แต่ได้พูดมาแต่ละครั้ง ถ้าได้ดุแต่ละครั้ง เจ็บจนถึงวันตาย นี่คือคนวันเสาร์ และอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพญานาคมากที่สุด จึงมักได้เห็นงู ฝันเห็นงู หรือเห็นพญานาคแล้วขนลุกได้ง่าย ๆ เป็นลูกหลานองค์พ่อพญานาค องค์ปู่พญานาค องค์ย่าพญานาค นั่นเองนะคะ